โค้ชโกวิท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆคำว่า moon เนี่ยหลายๆมันเป็นคำที่หลายๆคนมันไม่ตรงกันอ่ะ บางคนก็บอกว่าได้ตังค์เยอะๆ 10x บางคนก็บอกว่า 20% ก็พอแล้ว 10% 20% ก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่า moon ของแต่ละคนไม่เท่ากัน คำว่า moon ในสายตาผมว่าผมมองที่ fair price ของโทเค็น มันอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่ตามศักยภาพของตัวแพลตฟอร์ม นะฮะ ซึ่งก็จริงๆก็ประเมินด้วยโมเดล ในการวัด valuation ของบริษัทธรรมดาธรรมดาทั่วไปได้ ครับผมขึ้นอยู่กับ อะไรนะ revenue ของแพลตฟอร์มมากกว่า ก็สมมุติว่าราคามันอยู่ที่ fair price แล้วผมก็โอเคแล้ว อย่างสมมุติว่าแพลตฟอร์มมันทำรายได้ปีละ 10 ล้านเหรียญ ราคาโทเค็นมันก็จะอยู่ที่ประมาณ XXX อะไรก็ว่าไป ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ เรา launch Dopple เวอร์ชันแรกแล้วเนี่ย มันก็จะมี Product ล่าสุดมาก็คือ Dopple 1.1 นะฮะ ซึ่งอัปเกรดไอตัว router ใหม่ ใน Twindex เราก็ออก Twindex 2.0 ที่เป็น Fractional Algorithmic Synthetic Asset นะครับ เราก็มี Lending Platform นะครับ Stablecoin Swap ครับผม ครับผม เราเรียกกัน เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเราก็เลยเรียก Hyperchain ไปก่อนนะฮะ ก็จะเป็น Ethereum Fork Chain เป็น Consensus แบบ POA สิ่งที่เราทำเนี่ยน่าจะเร็วกว่า เราประเมินว่าเร็วกว่า BSC ประมาณอย่างน้อยๆ ก็คือ 20 เท่า ค่าแก๊สถูกกว่า ไม่มี front run bot ไม่มี gas war เพราะว่าเราจะใช้ single price ทั่วทั้ง chain นะฮะ เป็น chain ที่ทำมาเป็น DeFi chain โดยเฉพาะให้คนสามารถเทรดกันได้อย่างเท่าเทียมจริงๆ ครับผมเรามี plan ออกไปทั้ง Solana ทั้ง Ethereum หลังจากที่เราเคลียร์หลังบ้านเสร็จแล้วเนี่ย เราจะ expand ไปอาจจะเริ่มจาก Ethereum ก่อน แล้วไป Solana ตามครับผม Ethereum ยังเป็นที่ที่ market share สูงสุด ของโลก DeFi นะฮะ เป็นที่ที่เราคิดว่าตอนนี้เราแข็งแรงพอที่จะสู้บน BSC แล้ว การกระโดดไปเวทีใหญ่อย่าง Ethereum น่าจะเปิดโอกาส สร้างรายได้มากขึ้น Solana เองก็ยังเป็น chain ดาวรุ่งที่ดูมีอนาคตนะฮะ น่าจะ เป็นที่นิยม ในเวลาอันใกล้ นอกจากนี้แล้วเนี่ย หลังจากที่ออก chain มาแล้วเนี่ย จริงๆแล้วจุดที่สำคัญจุดหนึ่งก็คือ Dopple Wallet นะฮะ ก็จะเป็น Crypto Wallet ของ Dopple เองนะฮะ ให้ User สามารถใช้จ่าย ได้ง่ายขึ้น เราอาจจะพยายาม ไม่ใช่อาจจะสิ เราจะพยายาม integrate กับแพลตฟอร์ม Point of Sale อะไรพวกนี้ทำให้สามารถใช้จ่าย KUSD ในชีวิตประจำวันได้ครับผม อันนึงที่เราใฝ่ฝันอยากจะทำมานานมากๆเลยก็คือDopple Card ก็คือเป็นCrypto Prepaid Card นะฮะ สามารถใช้ จริงๆมีหลายที่ทำมาแล้วก็คือ สามารถ Top up Prepaid Card พวก Visa Mastercard แล้วก็ใช้ในร้านทั่วไปได้ นะครับ แล้วก็ เป็นกองทุนคริปโตนะฮะ เราก็พยายามหา partner หรือแม้กระทั่ง ตั้งบริษัทลูกเองที่แบบ เป็น crypto enabler ให้กับคนที่ยังไม่เคยลงทุนในคริปโต นะฮะ อันนี้น่าจะโฟกัสตลาดอเมริกาเหนือมากกว่าในตลาดเอเชีย ครับผม คือผมมองมันเป็น ecosystem ที่เป็น non bank อะฮะที่เป็น non bank ที่คนสามารถ เรียกว่าอะไรนะ มีเศรษฐกิจหมุนเวียนใน ecosystem อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็คุณสามารถใช้งานบนนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้อง cash out ออกเป็น fiat เราก็อยากให้เกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้นะ เอาจริงๆ อาจจะต้องใช้เวลา แต่อย่างว่างานมันก็ต้องใช้เวลาอาจจะใช้เวลาแบบ 2-3 ปีในการทำ พวกนี้ให้เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะ Product ออกมาแล้วก็ยังจะต้องทำ Marketing ต่ออีก ยังต้อง acquire user acquire supplier partner ที่จะต้องหาเพิ่มยังมีงานให้ทำอีกเยอะมากเลย ครับผม Dopple มี Telegram Group ที่เป็น Channel หลักในการสื่อสารอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มี Twitter นะครับของ Dopple ทั้งจริงๆของทั้งของ Dopple ทั้งของ Twindex นะครับ สามารถติดตามข่าวสารของ Dopple หลักๆ ได้ทั้งนั้นเลย ผมเองเนี่ยก็ จริงๆทั้งผมทั้งทีมงานเนี่ยก็เปิดรับทุกความคิดเห็นนะฮะ อยากให้ มาแชร์ความคิดเห็นแชร์ไอเดียกันได้อยู่ตลอดเวลานะครับ เราก็จะไป พยายามไปปรึกษากันแล้วก็ปรับมานำมาใช้ เพื่อสร้าง Product ที่แบบตอบสนอง กับ community โดยตรงนะฮะ มีประโยชน์กับ community โดยตรง ครับผม ทำไมแซวแรงอ่ะ คือก็ฟังหมดนะฮะก็ฟังหมดแต่ก็อาจจะใช้เวลาทำบ้าง ครับผมจริงๆจริงๆทุกคอมเมนต์น่ะจริงๆทุกคอมเมนต์ทุก channel อ่ะเราพยายามอ่านนะข้อความบน Telegram บางทีแบบหลับไปตื่นขึ้นมาเป็นพัน เราก็พยายามเลื่อนๆอ่านอ่านแล้ว จนตาลายแล้วก็พยายามอ่านให้หมดนะฮะแล้วก็ จริงๆ Product เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยหลายๆส่วนก็มาจากความเห็นดีๆของ Community เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืม ตาม Community นะฮะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆความเห็นมากๆครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสที่ผ่านมานะฮะขอบคุณที่แบบยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ ความคิดเห็นแล้วก็การ support ในอนาคตขอบคุณมากครับ ฝาก channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe